วันนี้นะครับอยู่กับผมเองนะครับ Minecraft แฟนมอเกียมนะครับ วันนี้ผมยุ่งนิดนึงนะครับ ก็ผมเลยมาอัดคลิปที่สามนะครับ ยุ่งเหรอ อุ้ย ลืมปรับเซิร์ฟเวอร์ วันนี้เราจะมาอัดอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาอัด เอาชีวิตรอดแบบไม่มี mod ครับ น่าใจไหมปกติเอาชีวิตรอดผมใส่ mod ไป แต่นี้จะมีการเพิ่ม mod มาทีหลัง ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไรนะครับ เอาเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอคิดทีหลังครับ ก็เริ่มมาเลยครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือตัดไม้ครับ ซึ่งถามว่าผมทำไหม ไม่ทำ ใช่ ไม่ทำ ทำดิ ต้องทำ ก็ผมก็ หาต้นไม้ที่มันเหมาะอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ หาต้นที่มันมีความสูงสูงนะครับ โอเคนะครับ เอาชีวิตรอดนี่รู้ไหมครับ ผมจะทำเป็นยังไงครับ ผมมาสร้างเป็นหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเพิ่มมอดอื่นเข้ามาด้วยนะครับ แต่อาจจะเพิ่มนะครับ ซึ่งหมู่บ้านของเรานี่ เอาตั้งอยู่ตรงนี้ไหมสวยๆดี งั้นผมปักหลักแหละ ผมอยู่ตรงนี้ โอเค ผมปักหลักก่อน ปึ๊บ โอเค ผมปักหลักแล้ว หลักให้ผมจะอยู่ก็เป็นปึ๊บ พิกัดที่สี่หก สี่หกห้าแปดศูนย์สองห้านะครับ ผมเปิดโชว์พิกัดเอาไว้ จะถามว่าดอกไม้มันสำคัญไหมนะครับ สำคัญใช่ย่อยนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าดอกไม้ไม่สำคัญนะครับ เพราะไม่สำคัญไง เออนะ ใช่ ดอกไม้เนี่ยมันไม่สำคัญนะครับ ใช่ครับ ดอกไม้ไม่สำคัญเลยครับ ไม่สำคัญแล้วผมพบไปไหม ผมไปตกแต่งครับ นี่เราได้พบลูกหมู สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เราทำการพุ่งไปด้วยความเร็วแสง หมุนไหวตัวทันครับ นี่คือเนื้อเพื่อนของแก แกจำได้ไหม นี่เนื้อเพื่อนแก โอเค จากนั้นเราที่ข้ามหมูเสร็จแล้ว เราก็จะหลงทางนะครับ ผมจำได้ผมตั้งไว้บน อุ๊ย ซีซี บนยอดภูเขา เอาอ้อยไปด้วยนะครับ อ้อยนี่คือเราจะเก็บไว้เลยนะครับ โอเค ทุบอ้อยไป ก่อนปุ๊บ โอเค ทุบอ้อยมาแล้ว จากนั้นเราก็ต้องครับ game rule keep inventory true นะครับจะถามว่าผมจะทำอะไรจะฆ่าตัวตายไหมไม่ครับ ผมไม่โกงครับ ใช่ครับ ผมไม่โกงเลยครับ ตัวนี้นะครับว่าผมจะทำไงครับ อ่ะ game rule error อ๋อ T R U E นะครับ เออผมพิมพ์ผิด แต่ช่างมันก่อน เราต้องเน้นเรื่องของแกะด้วยนะครับ นี่ซิก็ส่งมาเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยนี่ทำการสร้างลาลับๆตรงนี้ซึ่งผมก็รู้แล้วว่าชิลลอนมอนนี้ผมจะเล่นมอนอะไร เป็นมอดโตเกียวกูลพาร์ทสองนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มอดไง เออทำไมผมไม่ใส่มอดแป๊บทำไมผมไม่ใส่มอดอะเออทำไมผมไม่ใส่มอดผมลืมใส่ แป๊บขอตัดคลิปไปตอนใส่มอดก่อนนะครับอืมก็ผมได้ใส่มอดมาแล้วนะครับ ผมพูดผิดครับเราใส่เป็นมอด Demon Slayer นะครับ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามอบมันจะเกิดหรือเปล่านะครับผมก็ต้องไปสำรวจนะครับ แล้วโอ๊ยตัวอะไรนี่ spider เหรอแล้ว spider มันเกี่ยวอะไร โอ้ยแต่ spider มันเกี่ยวอะไรฮะโอ้แมงมุมปีศาจอือโคตรเหนียงนี่ไงเราก็จะได้มันไปอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกไม่เก่งอังกฤษด้วยเอ้ยขอสักทีโอเคต้องต้องขอโทษนะครับ เมื่อกี้มีสายเรียกเข้าแบบก็เป็นการพิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามอนมันเกิดจริงนะครับ ดูเลือดเป็นมือผมดิไหนพิสูจน์ได้เนี่ยมอนมันเกิดจริงเนี่ยซึ่งมอบพวกนั้นผมไม่รู้มัน knockback เปล่า แต่ผมไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับพวกนั้นไงเพราะมันทั้งอันตรายเลยดอกไม้โฮ้ยหรือว่าจะเป็นดอกไม้พิเศษแต่ผมจับแล้วผมจะแบบรวย อย่างนี้มันไม่มีตังค์นะเอาเลือดตกไปเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเลือดก็กินไม่ได้นะฮะ เอามาทำแป๊ะอะไรนะฮะ นี่ดอกไม้วิเศษ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษามอดมาให้ดีกว่านี้ แต่พอลงมามันก็เป็นไม้ไฟเลยไม่ใช่ เออ ผมก็คงจะศึกษามอดนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้อะไรก็ คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ ก็แกะสีขาวก็มาเยอะเลยนะครับ หรือว่ามันจะเป็นสวรรค์แกะกันแน่เนี่ยฮะ เฮ้ย อสูร ผมเห็นชัดเลยอะ แมงมุมเนี่ย แมงมุมเนี่ยนะอสูร แมงมุมมันใช่อสูรที่ไหน แมงมุมมันเป็นอสูรตรงไหน มาสูรตรงไหน นี่ตัวอะไรนะฮะ ไม่ตีแต่ นูบ เฮ้ยไม่ตีเหรอ อืมตัวละครอะไรนะฮะ แล้วก็ปล่อยให้แกะพวกนี้อ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ไปก่อน โอ้ย เฮ้ยแกะตัวหนึ่ง นี่แกะตัวที่สองของผม แบบสีขาวอืม อืม ดับเบิลเลย เพราะเลือดตรงนี้มันหาง่ายมากๆขอซื้อเลือดหน่อยครับเขาก็ให้มาแล้วครับ ก็บ้าแล้ว ช่องรถผมก็ค่อนข้างใกล้จะเต็มแล้วนะครับเก็บแต่ของไร้ประโยชน์นะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วว่าผมยังไม่ได้คีป inventory two inventory two เข้าใจปะ อ้าว ไก่นี้ ไก่นี้ โหแหล่งน้ำนี่แบบ เฮ้ยทำไมผมว่ายน้ำไม่ได้ เฮ้ย โอ้ my god หลอดอาหารผม โอเคผมหลอดอาหารผมน้อยมากแล้วครับตอนนี้ พวกพวกอสูรก็เริ่มแบบ โหดขึ้นแล้วตอนกลางคืน มันก็จะเป็นเวลาที่อันตรายมากๆครับ อีกอย่างคือผมไม่ได้ตัดไม้มาด้วยดิ แล้วก็จะมีเลือดตกเต็มอ่ะ ขออนุญาตนะครับ คือผมต้องกลับจริงๆ ในบ้านผม ทับ เกมมัวคืน ก็นะครับเราจะเป็นตายร้ายดีบ้านนี้ยังไงก็ช่างนะครับ ใช่ครับช่างไปเลยครับ อืม ผมแค่ต้องปูบ้านแล้วแหละ ไม่งั้นเราคงไม่รอดแล้วแหละ อ่ะ พื้นเราเป็นพื้นดินก่อนแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ผมปูผิดอ่ะ พี พี ทามาเลย ผมปูผิดนี่ พี พี ทามาเลยไหมเนี่ยครับ เข้ามาเลยตีผมไม่ตายเลย พี พี ทามเนี่ย ก็นะครับตอนดึกๆนี่เด็กควรกลับบ้านนะครับ ไม่ควรให้พ่อแม่มารับนะครับ แต่ผมอะ ผมเก่งแล้ว เข้ามาปีศาจ แบบ ปีศาจเหรอ เออ ไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่โอ้ยมืด มืดแบบเขาบอกว่า วิธีนำทางถูกต้องเนี่ยเราต้องหาใบไม้ ใช่ประมาณนี้ แล้วก็ถูกเข้าไป แล้วมันก็เราก็จะเจอยิ่งมืดกว่าเดิม โอเคตรงนี้เป็นดินนะครับอ่ะ นี่มันต้นเก่าโอ้โห อืม โอ้ยมืดมากอะ ผมมองได้แค่ไม่เห็นถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็เวลานี้เป็นเวลามืดมากๆนะครับ อุ้ยต้นไม้ คลิปนี้ผมตัดต้นไม้แค่สองต้นเองนะ ต้นเดียวสิแต่ว่า เนี่ยต้นที่สองของผมเนี่ย ผมกลัวผมกลัวอุเว่อุเว่ กลัวจังเลยกลัวจังเลยเสกอสูรมาสักตัวไม่ตีดิ ไม่ใช่กลัว คือมดนี้เนี่ยมันมีความน่ากลัวสูงครับ ปุ๊บปุ๊บ บ้านเก้าคูณเก้าผม เกี่ยวกับซีรีส์โตเกียวกูเลย เราแค่บ้านพออยู่ได้พอนะครับเราไม่สร้างมากเกินไปนะครับ อ่ะใกล้อยู่ได้แล้ว วิธีที่เราสร้างบ้านอยู่ได้เนี่ยคือเราต้องตัดไม้ตรงนี้ปุ๊บ หนึ่งบล็อกปุ๊บ เราเนี่ย ก็เอา ไม้ต่อตรงนี้หนึ่งบล็อกโอเคประมาณนี้จากนั้นทุบไม้ตรงนี้ออกหนึ่งบล็อก โอเค คือวิธีสร้างให้ถูกต้องเนี่ยคือ เอาไงก็ได้ไม่ให้มอนเข้ามามาหาสองบล็อก มันต้องไปหามาเพิ่มแบบ ด้านหลังมันก็เข้ามาได้ดิ เออ เออเนาะแต่คงไม่มีอสูรตัวไหนมันเข้ามาหรอก มันไม่ฉลาดขนาดนั้น creeper สักตัวสิ ก็ตอนนี้ผมขาดขนแกะเป็นอย่างมากนะ spider และเลือดนี่มันทำอะไรได้ไม่รู้นะ เฮ้ยหรือว่าเลือดมันจะทำดาบได้เปล่า ก็ไม่ไม่ลองไม่รู้แบบ นี่ผมว่าที่อยู่ใหม่แล้ว อ่าไม่ถึง ไม่ถึงด้านบนนี่ปึ๊บปึ๊บ โอเค วัด ก็นะครับผมยังไม่ลงถ้ำนะครับ เหมือนเดิมครับเวลานี้ใครมันจะกล้าลงถ้ำอ่ะ บ้านผม บ้านผมหาย แบบ บ้านผมหายไปไหนเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศก็มืดมากๆนะครับถ้านับเป็นเวลาไทยนี่อืม คิดยากมากเลยนะครับ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นมิดไนท์นะครับ ทำไมดวงอาทิตย์มันหกลง พระจันทร์สิ อืมพระจันทร์นี่แบบ โอ๊ยตัวอะไรตีผม แมงมุมเนี่ยนะ นี่แมงมุมตัวนี้ปะเนี่ย อืมโคตรกระโปงอะ เราให้มันตีเราอ่ะสมมติ อุ้ยตีโคตรแรงไอแมงมุม ใส่ ตีโคตรแรง สลาไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ สลาไม่เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวไม่ใช่เหรอเราเราอะได้ข่าวมาว่าดังไม่ใช่เหรอก็ต้องขออนุญาตปรับเช้านะครับผมไม่ไหวจริงๆนอนกลางคืน สลามรอความตายสลามรอความตาย ก็คือตอนกลางคืนของมดนี้เนี่ยคือมันน่ากลัวผมอยู่ไม่ได้ ผมก็เลยขออนุญาตปรับเช้านะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ลงไปเช่นเคยนะ คือผมควรมาร์กจุดเอาไว้อะนะลงละลงละ เลือดพวกนี้มันเอาไปทำดาบได้ไหมนะคะ แบบ นึกว่าตัวอะไรหมูนี่เอง ซึ่งหมูพวกนี้ถามว่าโหดไหมนะครับ หมูโหดมากเลยครับ ตีเก้าสิบเก้า damage นะครับหมูพวกนี้ เนี่ยตีนะตีนัดเดียวผมตายเลยหมูพวกนี้ มาถึงใครตายครับมันตายนี่แหละ เราก็ได้ หนังหมูเป็น achievement เรียบร้อยนะครับได้ตรงไหนนะฮะ เฮ้ย ซอมบี้ โอ้แมน ซอมบี้รอความตายอะ เขาบอกว่าตอนกลางวันซอมบี้มันจะไม่ทำร้ายคุณ เห็นไหม เนี่ยให้คุณไปอยู่ในน้ำก่อน ทำร้ายเหรอ เอาไปนว่ามันไม่ทำร้ายแล้วกันนะครับ คิดไปเอง เฮ้ย แกะตัวสุดท้าย ขอแกะนั่นเป็นเรื่องจริง แกะ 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 ของ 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 ครบแล้ว โอ้ my god ดีใจ ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆ เย้ ได้กลับบ้านแล้ว นี่โครงสร้างบ้านผม สวยมากเลยครับ ชมตัวเองนะครับ ทับ เกมโหมด สุด ก็นะครับ ตอนนี้บ้านของผมเริ่ม เริ่มอยู่เย็น ปรินสุขแล้วนะครับ ปรินสุขนะครับ ปรินสุขนะครับ ผมก็ไม่อยากเล่นเอาชีวิตรอดมอดนี้ต่อนะครับ คือปีศาจนี่คือมันมีความโหดมากๆ อีกอย่างคือเดมอนฟอร์มันเอามาจากไหนฮะ ถ้าได้คือผมจบเกมได้นะเนี่ยฮะ เหมือนโรงเรียนวิเศษอะ ถ้าผมได้คือผมจบเกมแล้วเนี่ย อืม อีกแล้ว อีกแล้ว มันไม่มีอสูรตัวอื่นบ้างเลยเหรอ อืม มีแค่สองตัวนั้นนะเฮ้ย แค่บอกว่าแท่นั้นนะสามารถขับขอพรได้ คุณผู้ชมเชื่อผม มันขอพรไม่จริงๆ ผมเคยลองได้ไอ้แท่นี้ คือมันขอพรได้ครับ มา เดี๋ยวผมจะให้ดูมันขอพรได้ยังไงนะ โอเคเรามาตรงนี้นะครับ โอเคประมาณตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ นี่ผมจะให้ดูมันขอพรได้จริงๆ นี่ครับ พอเรามาถึงเราก็จะเจอแบบนี้นะครับ ปุ๊บประมาณนี้ ใครเห็นไม่ต้องสนใจครับ เป็นแท่นขอพรนะครับ แท่นนี้ นี่ครับ วิธีขอพรเนี่ย ง่ายๆมาก ต้องไปยืนตรงนี้อะ ตรงดูอยู่ตรงนี้อะ ปึ๊บ ยืนมาตรงนี้ ปึ๊บ กระโดดล็อกลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราต่อตัวขึ้นไปสองบล็อกนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆ ไม่ได้โกหกนะครับ ใช่ อันนี้ผมพูดจริงๆ นี่ให้เราต่อตัวขึ้นไปสองบล็อกนะครับ เอาอะไรต่อก็ได้นะครับ ผมมาใช้ดินนะครับ มันสามารถขออะไรก็ได้ครับ แต่มันสามารถขอได้อย่างเดียวนะครับ เพราะอย่างนี้มันจะโกงเกินไปคือ เราสามารถกลับบ้านได้ เออ เข้าใจแบบคุณผู้ชม ผมไม่รู้นะมันได้จริงปะ ก็ใจจริงอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้สี่อัน ใช่เขาต้องใช้สี่อันในผมพูดจริง ใช้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ คุณก็ขุดประมาณนี้ อ่ะ จากนั้นคุณไปตรงอยู่ตรงนี้ อ่าจากนั้นให้จับตรงนี้นะครับ ปุ๊บต่อสูงขึ้นไปอีกนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก่อนปิดคลิปนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ความสูงประมาณนี้ครับ แล้วดูนี่นะ ดูนี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะไปแบบนี้นะครับ นี่ครับทางลัดกลับบ้านครับ เราก็จะกลับบ้านมาแล้วครับ กลับบ้านคืออดีตไม่ว่า เบาเสียงหน่อย Shut up นี่ครับเป็นไงครับใครอยากลองวิธีนี้ก็ลองได้นะครับลองได้ทุกคนนะครับ วิธีได้ขอบอกว่ากลับบ้านเกิดจริงๆนะครับ บ้านเกิดที่ผมเคยมาเลยครับ คือถ้าใครอยากไปลองวิธีนั้นน่ะคือมันทำได้จริง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำได้ไง เออ ตอนแรกผมก็งงมันทำได้ไง ปรากฏคือมันทำได้ครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ โดยเฉพาะตอนที่ผมตกลงมาเนี่ย คือผมปรารถนาความหมายเลย ก็นะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครอยากดูคลิปหน้าคลิปใหม่ๆคลิปใหม่ของผมติด